เอาละครับก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel EGSX1 นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Night City กันอีกแล้วครับผมปรบมือครับผม โอเคนะครับคลิปนี้เนี่ยแอดจะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่แอดเคยได้พูดกับคนดูไว้ว่าในวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวงานขาวต่อกันนะครับผมหลังจาก part ที่แล้วนี่รู้สึกว่าจะพาคุณผู้ชมไปเก็บหนังวัวนะครับแล้วก็เกริ่นไว้ท้ายคลิปว่าเดี๋ยวต่อไปจะพาไปปูฟาร์มนะครับหรือฟาร์มปูนั่นเองแล้วแต่จะเรียกนะครับผมก็คือมันก็เป็นงานขาวอีกชิ้นหนึ่งนั่นแหละนะครับที่ได้เงินค่อนข้างดีครับค่อนข้างดีนะแต่ว่ามันไม่ถึงกับดีที่สุดนะครับแต่ว่ามันก็พอได้เงินนะครับแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะมีชิ้นส่วนงานขาวด้วยนะเอาไว้ทำเหมืองเหมือนกันนะครับผมแต่ก็อาจจะไม่เยอะเท่าล่าเนื้อวัวนะครับไอเนื้อวัวเนี่ยได้เยอะจริงแต่ว่าไอพวกปูอะไรเงี้ยโอกาสออกมันก็มีอยู่นะครับผมแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับแอดจะพาไปรีวิวงานขาวงานนี้ว่าเก็บตรงไหน process ตรงไหนและขายตรงไหนมีอะไรได้บ้างได้ราคาเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับก่อนรับชมนะครับผมเหมือนเดิมนะครับถ้าคุณผู้ชมคนไหนที่เข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่อง EGSX1 ของเราจะทำลงนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยนะครับบอกได้เลยว่าคลิปนี้มาแปลกแน่นอนเพราะว่าแอดได้รถใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่โอ้โหซูบารุนะครับคันนี้เนี่ยคือเป็นรถที่แอดไปซื้อมาเลยนะหลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยจำได้ว่าเคยอวดเงินไปประมาณ 200,000 นะครับก็เลยเอาเงินนั้นเนี่ยไปซื้อรถมานะครับเป็นรถ4ประตูนะไม่ใช่รถทำงานนะครับคือจริงๆมันมีรถหลายคันแหละแต่เพียงแต่ว่าแอดเห็นคันนี้แล้วมันดูแบบไอ้ที่แม่งดูหรูดู luxury แล้วแบบว่ามันเป็นรถแต่งอ่ะ เพราะว่าไอ้รถคันอื่นๆเนี่ยนะครับบางทีก็เอามาจากออนไลน์บ้างเป็นรถ mod บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แอดคิดว่า mod เนี้ยเป็นรถ mod ที่สวยมากๆเลยนะในบรรดารถไอ้ที่ขายในช็อปเนี่ยคือรถที่แอดซื้อมาคันนี้สวยที่สุดแต่ก่อนไปลืมเลยเพื่อนๆอย่าลืมไปซื้ออุปกรณ์ในการทำงานด้วยนะครับไม่รู้ว่าถ้าผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาจะมีอุปกรณ์แจกหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีเนี่ยไม่รู้ว่าใน market มีขายป่ะนะเดี๋ยวแอดแวะดูให้นะครับ
A few moments later.
โอเคเดี๋ยวลองแวะดูใน market ดิใน market มีขายป่ะ ใน market อ๋อนี่ไงนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆจะทำงานปูเนี่ยจะต้องซื้อพลั่วขุดทรายนะครับถ้าเกิดไม่ซื้อเนี่ยเราจะทำงานไม่ได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าตอนที่เข้ามา player ใหม่ไม่รู้เขาจะแจกอุปกรณ์หรือแจกอะไรหรือเปล่านะถ้าไม่แจกก็มาซื้อได้ครับตามช็อปทั่วไปเลยนะครับหลังจากที่เราซื้อมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ให้ไปตำแหน่งนี้ครับผมนี่ที่แอด mark ไว้นะครับ3028นะครับตำแหน่งจะอยู่ตรงนี้เลยติดกับชายทะเลด้านบนนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ไปเลยนะครับอย่าลืมรัดเข็มขัดด้วยนะคุณผู้ชมไปลุยกันเลยครับคลิปนี้ก็ขอใช้มาตรฐานการรีวิวจากคลิปที่แล้วนะครับว่าจะรีวิวให้ละเอียดแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์อะไรให้มันเยอะๆหน่อยเนาะเวลาคนดูเขาจะได้แบบรู้สึกว่าเนี่ยโอ้โหยูทูบเบอร์คนนี้ cast นะครับใช้ได้เลยอะไรแบบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาติชมอะไรก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับจังหวะนี้ก็ขอฝากโปรโมทนิดนึงนะคือสำหรับใครที่สนใจเรื่อง GTA SAN นะครับสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาทำ GTA SAN แล้วนะครับก็สัปดาห์นี้เนี่ยขอเคลียร์ในเซิร์ฟ Night City ให้หมดก่อนนะครับทั้งหมดแล้วเนี่ยสัปดาห์หน้าก็จะมีคลิปของ GTA SAN แล้วนะครับเราจะทำสลับกันไปเนาะคนดูเก่าๆก็จะได้อิ่มเอมกับอรรถรสด้วยนะครับคนดูหน้าใหม่ที่ได้เข้ามาดู FiveM ก็จะได้ดูในส่วนนี้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่ขาดตอนกันเนาะสำหรับ FC คนดูฐานคนดูทั้ง2ฐานนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเลยฮะโปรโมทจบแล้วโอเคครับตรงนี้เนี่ยจะไม่ค่อยไกลมากนะเพราะว่าแอดไปเก็บรถใน โรงจอดใกล้ๆนะครับมันเลยไม่ไกลมากถ้าเกิดเพื่อนๆคิดวางแผนไว้ว่างานต่อไปจะทำงานอะไรเนี่ยแนะนำว่าให้เอารถไปจอดไว้แถวๆตรงนั้นนะครับมันจะได้ร่นระยะเวลาในการเดินทางนะครับผมไอคลิปที่แล้วเนี่ยโอ้โหแอดเอารถแดงไปจอดนู่นนะฮะกาลาดกลางเมืองครับแล้วแบบโอ้โหงานแม่งขึ้นมาทำงานบนโอ้โหไม่ไหวฮะโคตรเหนื่อยนะครับโอเคพอมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยนะครับจะมีเหมือนเป็นหลุมๆ spawn ขึ้นมานะตามฉากนะครับเนี่ยมันจะอยู่แถวๆนี้แหละแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องใช้อุปกรณ์งานก่อนนะครับก็คือพลั่วขุดทรายนะครับกดใช้ครับผมเดี๋ยวแอดจะย้ายมาอยู่ตำแหน่ง2เลยก็ได้โอเคแล้วก็งานขาวไว้ตำแหน่ง1นะครับเพื่อนๆเนี่ยจะต้องใช้อุปกรณ์ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้อุปกรณ์เนี่ยหลุมๆเนี่ยมันจะไม่โผล่ขึ้นมานะครับเนี่ยพอโผล่ขึ้นมาแล้วเดินไปใกล้ๆแล้วกด E ครับมันจะเขียนว่า dig the crab นะครับก็คือการขุดหลุมนั่นเองขุดหลุมปูนะครับอาจจะต้องใช้พวกขุดทรายนะตรงนี้เนี่ยจะต้องใช้เวลาการขุดนิดนึงนะครับซึ่งแอดไม่รู้ว่ามันนานขึ้นหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้มานานแล้วก็ไม่รู้นะครับเหมือนว่าแอนิเมชันขุดมันจะนานขึ้นนะอันนี้แอดไม่รู้ว่าแอดมินเขาปรับใหม่หรือว่าแอดอาจจะรู้สึกไปเองนะครับแล้วก็อัตราส่วนของปูเนี่ยมันคือมัน random ขึ้นมาไม่รู้ว่าจะได้1 2 หรือ3นะครับมากสุดเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเป็น3หรือ5นะเพราะว่าแอดไม่ได้มาทำงานนี้นานแล้วคือพอดีว่าจะไปหมกมุ่นที่เหมืองซะส่วนใหญ่นะครับก็เลยงานพวกนี้เนี่ยก็เลยจะไม่ค่อยได้มานะครับผมปูม้าเนี่ยรู้สึกว่าเก็บได้150ตัวเลยนะโคตรเยอะแต่ว่าอัตราส่วนในการ process เนี่ย2ต่อ1ยกเว้นหนังวัวที่ทำเข็มขัดกุชชี่นะครับอันนั้นเนี่ย5ต่อ1โคตรเดือด บอกได้เลยว่านั่งฟาร์มทั้งวี่ทั้งวันนะครับคุณผู้ชมก็จะทำงานขุดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะเต็ม150เนาะหรือว่าได้จำนวนพอสมควรนะครับแต่แอดว่าแอนิเมชันในการขุดแม่งช้าว่ะอันนี้ในความรู้สึกส่วนตัวนะแอดไม่รู้ว่าคนอื่นมาเล่นแล้วรู้สึกยังไงนะครับแต่ในส่วนตัวของแอดเนี่ยแอดมองแล้วรู้สึกว่ามันจะดูช้าไปหน่อยในการขุดนะครับแอนิเมชันการขุดจะช้าถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับแอดมินก็ปรับให้มันไวขึ้นนิดนึงนะครับผมเพราะว่าในส่วนตัวเนี่ยแอดมองว่ามันยังดูช้าๆอยู่นะครับกว่าจะขุดเสร็จแล้วแอนิเมชันกว่าจะเราจะกลับมาควบคุมใหม่ได้เนี่ยมันจะใช้เวลานิดนึงนะครับคุณผู้ชมเห็นป่ะเนี่ยกว่าจะลุกกว่าจะอะไรนะครับมันค่อนข้างช้านะถ้าเกิดแอดมินในเซิร์ฟหรือว่านายกมาเห็นนะครับผมก็ถ้าปรับปรุงได้ฝากปรับปรุงเรื่องนี้ด้วยนะครับผมอันนี้ในความเห็นส่วนตัวของตัวผมเองนะประมาณนี้นะครับฝากเรื่องถึงนายกนะครับเผื่อเขาเข้ามาดูเราก็ขุดปูม้าไปนะครับแอดจะเก็บไว้เยอะๆหน่อยสักประมาณ50เพราะว่าถ้าเป็น2ต่อ1เนี่ยก็จะได้มาแค่25ตัวเองนะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถดูตามราคาตลาดได้นะครับผมคือตอนนี้เนี่ยปูไข่ดองราคาแม่งลด10อะนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยตั้งแต่แอดเล่นมาเนี่ยราคามันก็อยู่ประมาณนี้แหละไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงนะครับแต่ปูไข่เนี่ยราคา94ก็ถือว่าดีกว่าเข็มขัดกุชชี่นะแต่โอกาส drop เนี่ยก็แล้วแต่ดวงนะฮะว่าจะ drop ออกมาเท่าไหร่โอ้โหมันแต่งตัวมันแรปเปอร์จริงๆเลยว่ะโคตรจะแรปเปอร์ LA ทรงแรปเปอร์เลยแต่งตัวไม่รู้ใครได้สังเกตหรือเปล่านะถ้าใครสังเกตแต่ต้นคลิปเนี่ยคุณเก่งมากนะครับที่เห็นแอดเปลี่ยนการแต่งตัวใหม่นะครับพอดีว่าไปได้อิทธิพลการแต่งตัวมาจากลิวโมซี่นะครับโอ้โหช่วงนี้นี่กำลังแบบรับฟังรับชมเพลงเขาเลยนะฮะก็เลยแบบลองแต่งตัวแบบสไตล์ชุดอย่างนี้ดูโคตรเท่เหมือนกันนะกางเกงขาสั้นเสื้อบาสรองเท้าไนกี้จอแดนนะครับโอ้โหโคตรเท่ luxury สร้อยคอ chain อะไรนี่แบบว่าสุดติ่งนะจริงๆ เดี๋ยวถ้าเกิดคลิปหน้าเนี่ยถ้าแอดมีไอเดียในการแต่งชุดแฟชั่นเนี่ยเดี๋ยวแอดจะมาทำคลิปแล้วกันว่าวิธีการแต่งตัวแฟชั่นเท่ๆแต่งยังไงนะครับซึ่งแอดเนี่ยก็พอจะมีทักษะในการแต่งแฟชั่นอยู่นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจใครหรือเปล่านะแต่แอดแต่งดูแล้วแม่งก็เท่ดีเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจเซิร์ฟ Night City นะครับลิงก์ด้านล่างนะครับกดเข้าได้เลยนะไม่ต้องสอบ whitelist นะครับนายกอนุมัติโคตรไวถ้าเกิดเพื่อนๆไม่กรอกดึกเกินไปนะรับรองเลยนะครับไม่เกิน10นาทีอะจะได้ whitelist เข้าเมืองแล้วนะครับไวมากนะครับแอดมินอนุมัติไวจัดดูซิตอนนี้44แล้วเดี๋ยวคูณไปอีกนิดนึงแล้วกันเผื่อ2ต่อ1มันก็จะได้หมดเลยนะครับแต่ก็ต้องดูอีกทีนะว่ามันจะถึง50เป๊ะๆหรือเปล่าถ้าเกิดติดเศษขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะเหลือปูเอาไว้นะครับสัก 1-2 ตัว
A few moments later.
โอเคครับได้รับปูม้า1ตอนนี้49แล้วขอให้ได้สัก3แล้วกันจะได้ตีเป็น52ไม่1ก็3มี2อย่างอย่าได้2อย่าได้2เอ้ยได้1โอเคยังดียังดี โอเคครับนี่50ตัวพอดีเลยนะครับ process น่าจะหมดนะรอบนี้จะได้ไม่เหลือเศษเหมือนหนังวัวหรือว่าอะไรนะไม่นั่นเนี่ยติดเศษอยู่นะครับโอเคครับหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยทำการขุดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะยังไม่สามารถไปขายได้นะเราจะต้องเอามาไป process ก่อนนะครับซึ่งจุด process ก็อยู่ตรงบ้านไมเคิลเลยครับผมจุด process ปูนะครับ692นะครับใช้ระยะทาง 5.8 ไมล์โอ้โหแดกเวลาอีกแล้วระยะไกลอีกแล้วแต่ไม่ต้องห่วงครับรอบนี้รถแอดแรงนะครับน่าจะถึงไวแน่นอนนะในรอบนี้เดี๋ยวตัดไปตอนที่ใกล้ถึงเลยแล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมครับไปตัดโอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับผมจุดปูแปรรูปนะครับหรือว่าจุด process ปูที่เราเก็บมาได้เมื่อกี้นี่เองนะครับโอเคถึงแล้วนะครับผมนี่เราไม่ได้มาชวนพี่ไมเคิลแกปล้นหรืออะไรนะครับแต่นี่คือจุด process ปูนั่นเองครับ อยู่ที่บ้านไมเคิลเลยนะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราลงไปต่อเลยนะครับผมโอเคถ้าเกิดว่ามีเสียงรบกวนอะไรแทรกเข้ามาหรือว่าคุณผู้ชมได้ยินเสียงใครประกาศอะไรขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าแถวบ้านแอร์ตอนนี้เนี่ยคือเขามีคนจากพรรคการเมืองนะครับมาเดินแจกของนะครับก็เลยอาจจะทำให้มีเสียงรบกวนเข้านิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเข้าโปรแกรมอัดแล้วถ้าเกิดไม่มีเสียงอะไรก็โชคดีไปนะครับผม <laughs> ถ้าเกิดติดเสียงอะไรต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับโอเคเรามาต่อกันเลยนะครับผมจุดนี้นะครับผมก็คือ processing crab นั่นเองหรือว่าจุด process ปูนะครับเราก็ลอง process เลยนะครับอันนี้อัตราส่วน2ต่อ1นะครับไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าก็ถือว่าดีเลยครับคุณผู้ชมถ้าจะให้แอดพูดตรงๆเนี่ยแม่งคุ้มกับเข็มขัดกุชชี่นะเว้ยเพราะว่าเข็มขัดกุชชี่เนี่ยมันต้องใช้หนังวัวใช่ปะแล้วหนังวัวเนี่ยนะครับ5ต่อ1แต่ว่าไอ้ปูม้าเนี่ย2ต่อ1แล้วก็ราคาตลาดของปูไข่ดองเนี่ยถึงราคาจะลดก็จริงแต่ราคามันไม่ได้น่าเกลียดอะครับราคา94 บาทอะถือว่าสูงกว่าเข็มขัดกุชชี่อยู่ประมาณ4 บาทนะครับเดี๋ยวเราก็ process ไปเรื่อยๆนะครับและหลังจาก process เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวแอดจะพาไปดูจุดขายกันว่าไอ้จุดขายปูเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับผมเรียบร้อยนะครับผม process เสร็จแล้วนะก็ปูม้าเนี่ยหมดเลยนะครับเราจะได้เป็นปูไข่ดองแทนนะครับ25ก็อัตราส่วนมา2ต่อ1นะครับก็ถูกต้องนะครับตามนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวเราออกจากบ้านไมเคิลแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดขายปูว่าขายยังไงอะไรยังไงนะครับแต่ไม่ยากครับผมนะโอเคจุดขายนะครับตรงนี้นะที่เดียวกันกับที่เราไปขายเนื้อเลยอ่ะแต่ว่าเราต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับชั้น2เนาะโอเคเราไปขายกันดีกว่าครับหาเงินเข้าเป๋าจะได้มีตังกับเขาสักที นะไม่ได้มีเงินมานานแล้วหลังจากที่หมดกับรถคันนี้ไป 200,000 นะครับก็ไม่เหลือเงินเลยตอนนี้แอร์พยายามรีบฟาร์มอยู่นะครับอยากได้ R3 มาขับเล่นอ่ะ แบบจะเอาไปซื้อ R3 นะครับมาขับเล่นในเมืองเปลี่ยน feel มั่งขับรถยนต์บ่อยแล้วอยากขับมอเตอร์ไซค์นะครับโอเคเราก็จะต้องตั้งใจฟาร์มตั้งใจทำงานนะครับเงินได้แน่นอนแต่เพื่อนๆจะต้องตั้งใจทำงานนิดนึงนะเพราะว่าเงินในประเทศนี้มันค่อนข้างหายากนะครับแล้วของเนี่ยก็ค่อนข้างมีราคาสูงนะครับผมไปถึงแล้วนะครับผมเป็น นี่บีบแต่เขาจะได้รู้ว่าเรามานะครับโอเคปิดประตูเรียบร้อยนะครับ โอเคไปขึ้นเลยนะครับอยู่ชั้น2นะคุณผู้ชม วิ่งขึ้นไปครับตรงนี้นะครับผม เขาจะมีคน พี่บิ๊กเบิ้มนะครับยืนอยู่นะครับผม แล้วก็กด G ขายปูเลยครับปึ๊บ25คุณได้เงินแล้ว 1,000 บาทโอ้โหเงินดีนะเนี่ยถ้าเกิดว่าเราลองเก็บสัก150ใช่ป่ะ25แม่งได้1,000แล้ว 4-5,000 เลยเหรอถ้าได้ราคาเต็มอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้ขายไป25มาได้1,000อ่ะยังไม่แน่ใจเลยว่าถ้าลองขายไอ้ปู process เนี่ยถ้าขายแบบ150เลยเนี่ยไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปลองดูแล้วกันเนาะแต่ราคาแม่งได้1,000อ่ะเยอะมากนะครับ24ชุดได้1,000แล้วอ่ะ เฮ้ยใช้ได้นะครับคุณผู้ชมโอเคครับก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับหลังจากที่แอดพาไปจะดูที่ขุดปูนะครับแล้วก็จุด process แล้วก็จุดขายนะครับงานนี้ก็ราคาดีนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเก็บปูไข่ดองจนเต็มสต็อกของมันเนี่ยน่าจะขายได้ราคาดีนะครับน่าจะได้เงินมาไม่น้อยเลยนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับงานขาวเรื่องการขุดปูนะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยนะครับเราก็จะไปต่อที่หอยมุกนะไอหอยมุกเนี่ยค่อนข้างละเอียดเพราะว่ามันมีจุดขายเนี่ยหลายที่อยู่เหมือนกันนะครับผมแอดจะเอาไปรีวิวในคลิปหน้าแล้วกันนะครับหลังจากที่คลิปหน้าเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะพาไปงานอื่นๆนะครับพาไปเรื่อยๆนะครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่ดูมาจนจบสงสัยปัญหาอะไรนะครับผมทักเข้ามาใน Discord ได้เลยเอาละครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในวิดีโอตัวต่อไปครับวิดีโอนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ